สวัสดีครับเพื่อนๆ หลังจากที่เราหายกันไปนานแล้วนะครับ วันนี้เราก็ จะมาเล่น เจ้าเกมวัวกันนะครับ เกมวัว ก็พอดีไปเจอสูตรใน YouTube มานะฮะ ผมก็ลองมาเล่นแล้วแหละ จริงๆมันก็ไม่ใช่สูตรเลยหรอกครับ มันเป็นเหมือนกับวิธีเอาไว้ใช้เล่นนะครับ เป็นการแบบเพิ่มเบ็ดขึ้นลงนะฮะ ก็เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่า เราจะได้กำไรหรือเปล่านะครับ วันนี้มากับทุน หนึ่งพัน บาทนะครับ สำหรับ เบ็ดที่ผมจะใช้ก็คือเบ็ดสี่บาท แปดบาท สิบสองบาทนะครับ ก็เริ่มจากสี่บาทไปก่อนเลย สิบที เทอร์โบ ออโต้ โอเค เราก็เพิ่มเบ็ดไป ช่วงนี้จะติดเกมวัวเยอะนิดนึงฮะ โอเค เบ็ดสิบสอง โอ้โห ขาดช่องเดียว โดด โดด ไม่โดด โอ้โห ขาดส้มช่องเดียว โดด เออ โดดแล้วเว้ย สองพันเลิกเลย สองพันเลิกเลย ตัวนี้มันได้แค่สามเท่านะ ถ้าได้ก็ได้สามร้อยหกสิบ ถ้าคูณสิบนะฮะ ถ้าตัวเหมือนกันทุกตัวมันจะได้คูณสิบ ตัวนี้แบบใจถูกสุดละ รู้ทุกราคาครับตอนนี้ ถ้าตัวนี้ได้พันสอง ถ้าคูณสิบนะ พันสองคูณสิบ คูณสิบ โอ้ยเหี้ย ติดกล่องมานึง โห เหงาเลยอะ เจออย่างนี้เหงาเลย ไปเรื่อยๆครับ ยังทรงดีอยู่ โอ้โห วายเป็นตับ ก็ตอนนี้ผมเล่นช่วงสิบโมงครึ่งนะ โดด ไม่โดด โอเค ไปสิบสอง โอ้ ทองไม่มา คือทองเนี่ยจะจ่ายสิบเท่า ที่เป็นตำลึงทองอะครับ ดูดิ ทองเนี่ยจ่ายสิบเท่า เล่นสไตล์แบบ safe ๆนะครับ ไม่ได้เล่นแบบ bet หนักเกินไปนะครับ บางคนพันหนึ่ง bet สี่สิบ bet ยี่สิบแป๊บเดียวครับ กับวัวนะแป๊บเดียวเลยหมด โอ้ยวัวพาเหงาเลย คือเมื่อกี้ถ้าได้ซองเต็มมันก็เลิกแล้วอะจะรอดหรือจะล่วง เฮ้ยกดผิดเดี๋ยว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  สิบที แต่ว่าเมื่อวานเนี่ยคือเติมไปพันหนึ่ง แล้วก็เล่นอย่างเงี้ย โดน โดนไปสามรอบ ทองไม่ค่อยออกเลยวะ ทองมาขาแถวนึงตลอด ดูดิจ่ายตัวน้อยให้ผม เออ ยี่สิบเท่านะ มาอีกชุดดิ โดนเลย โดด โดด ก็สำหรับเพื่อนๆที่ชอบคลิปแนวๆนี้นะครับ ก็ฝากกดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับผม หลังๆก็จะเริ่มกลับมาทำคลิปแนวๆนี้แหละ มันต้องมีสักจังหวะที่เราซัดมันได้อะ มันเข้มว่ะ วัวมันตึงว่ะช่วงนี้ ทองมาไหนทองอ่ะทองอ่ะ เต็มระบบอ่ะ สิบสองคูณสิบ โดด โอ้โดด โอ้ทอง ไม่ตรงลาย ไปสิบสองดิจ่ายสามบาท น่าเกลียด โอ้โหเบ็ดสี่มาเฉย สามสิบเท่าไป ตอนเบ็ดสิบสองไม่มา เอออันนี้สองลาย สองลายนะครับ โดด ไม่โดดโดดไปสิบสองไป What เออได้สองลายสองร้อยสี่สิบ สวย ผมก็จะเล่นไปเรื่อยๆครับจนกว่าจะได้ กำไรที่ตั้งเป้าไว้นะสองพัน ไม่ก็หมดอะมีสองมุม ก็มาดูกันเพลินๆครับเพื่อนๆ ไม่ได้แนะนำให้ใครเล่นนะฮะก็ ดูบันเทิงบันเทิงครับ โดด เออโดดแล้วเว้ย จัดถุงมาดิคูณสองอ่ะ ส้มเต็มไปดิ พันหก ถุงเต็มโอ้ไม่มา ถุงมาได้คูณสองนะ พันหกถุงเต็มไปดิโอ้ นี่พันสองเลิกเลยนะไอ้พันหกเลิกเลยนะ ส้มเต็ม เออทองก็ได้ขอทองเต็มไปยังไม่เคยได้ทองเต็มเลย โอ้ เจ็ดร้อย คือถ้าอีกตัวหนึ่งนี่คือแปดพันเลย โอเคพันหกละ ไปครับเราก็ไปไล่ต่อ โอ้โหสองแถวอะเสียดายจัด โอ้แม่งสูบกลับแบบเต็มระบบ ไม่จ่ายเลยเนี่ย โดด อะไรอ่ะ <laughs> เต็มแถวสองแถวอะไรครับ อะไรครับนี่ ส้มอะไร ทองมาหน่อยดิทองอ่ะ กี่พันกว่าแล้วเหงาอีกแล้ว โดนเบสซีเฉย What มาสี่ร้อยก็เอาสี่ร้อยก็เอาคูณสิบเออ สี่ร้อย โดดตอนเบ็ดถูกไปหน่อย เออเออเอา กี่แถววะเนี่ย สี่สี่สิบเท่า มาดีเฉยเบ็ดสี่บาท โดดโดดอีกรอบไหม เออ ปืบ กำไรสองพันยัง เลิกดีครับรออะไรอ่ะ <laughs> เราไม่โลภนะเราต้องเล่นเรามี limit ปัดเศษก่อน เอ้า ได้มาอีก ปัดเศษสองพัน อ๋อมาดีเฉย หรือว่า timing นี้มันแจกวะ ดูดิ หรือเป็นสี่บาทมันดี จะปัดเศษเนี่ย ปัดเศษสิบสองเลยไหมปัดเศษแปดดีกว่า เอ้ามาอีก ก็จะมีคลิปแนววัวมาให้ดูเรื่อยๆนะครับก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับเพื่อนๆ โดด โดด ไอ้เหี้ยจะหลอกกูไปไหนเนี่ยไอ้สัตว์ หลอกอยู่นั่นน่ะ เอาปัดเศษไม่ลงแล้วตอนนี้ ปัดขึ้นอย่างเดียวเลย ผมสอน สองพันสี่ แล้วกันเพื่อนๆ โอเค สองพันสี่ นะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามไว้ด้วย เดี๋ยวก็จะมีคลิปแนววัวทุน หนึ่งพัน มาเรื่อยๆนะครับ ก็เอามาติดตามกันดูสนุกๆนะครับเพื่อน ยังไงก็ขอบคุณมากครับผม